อ่าโอเคนะครับก็ทีนี้นะครับกำลังจะเรียนว่า สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของ clarity เนาะ clarity ย่อพิงรากศัพท์มาจากคำว่า clear มันต้องชัดเจนนะครับเขียนเนี่ยก็ชัดเจนระดับหนึ่งแล้วเขียนลงรายละเอียดตามลักษณะเป้าหมายที่ดีก็ชัดเจนระดับหนึ่งแล้ว อ่านบ่อยๆก็จะยิ่งชัดเจนแต่วิธีการหนึ่งที่ผมเคยเกริ่นไปแล้วนะครับในเบื้องต้นก็คือการทำภาพความฝันอย่างเงี้ยจะชัดมาก แล้วทำเสร็จแล้วไม่พอนะครับติดไว้ตรงที่เรามองเห็นบ่อยๆอย่างเช่นบางคนบอกว่าโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยฉันเห็นทุกวัน บางคนบอกห้องน้ำ มีบางคนนะครับติดบนเพดานห้องนอนคือล้มตัวปุ๊บเห็นทุกทุกเช้าตื่นลืมตามาเห็นเลยก็มีอย่างนี้คือเห็นทุกวันบางคนติดตรงประตูเพราะไงตรงประตูต้องเดินผ่านทุกวันอยู่แล้วนะครับตรงไหนก็ได้ที่คุณเห็นบ่อยๆนะครับการทำภาพความฝันก็คือเมื่อกี้นะครับรายละเอียดที่คุณเขียนลงไปเนี่ยอยากได้รถใช่ไหมครับนี่อย่างผมล่าสุดเอาผ่าที่เล่าให้ฟังเนี่ยก็นัดแนะกับทีมงานนะครับว่าคือเขาทำงานประจำเนาะบังเอิญไปหยุดตรงกันเอาวันที่หกเมษายนวันจักรีก็นัดกันว่าเดี๋ยวจะพาไปโชว์รูมไปทำอะไรครับไปโชว์รูม
ไปดูรถนั่ง
ไปเอาโบชัวกับ price list ก็คือใบราคาเอามาดูแล้วเอารูปโบชัวที่ได้เนี่ยมาแปะ อันนี้คือเรื่องของการทำกิจกรรมภาพฝันอยากได้คอนโดอยู่กรุงเทพเนาะก็ไปคอนโดเลยนะครับเขาจะมี price list มาให้เขาจะมีโมเดลเลยว่า class A class B class C นะครับอยากได้มุมไหนล่ะวิวสระว่ายน้ำวิวสวนหรือว่าวิวติดแม่น้ำ เราคือไปดูห้องตัวอย่างนะครับไปดูเสร็จปุ๊บ ชัดเจนเลยโอเคถ้านี้ใช่เอาภาพกลับมาแปะนะครับมูลค่าก็เห็นความชัดเจนก็มีเราก็เป็นคนกำหนดระยะเวลาลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น อยากมีอยากเป็นอยากได้แบบไหนนะครับหาภาพมาติดเดี๋ยวนี้ง่ายณวันนี้เลยอยากได้อะไร search ภาพใน Google หาได้ไหมครับ
ได้
เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่โชว์เนาะเมืองเพิร์ธเงี้ยคุณแม่อยากไปผมก็พิมพ์เลยนะครับแล้วก็ติดไว้นะครับแล้วก็ได้ไปไหม
ไป
ได้ไปเพราะว่ามันเกิดความพยายามแม่อยากไปครับก็เลยเกิดความพยายามในการที่จะเก็บเงินในการที่จะไปขอวีซ่าในการที่จะพยายามหาตั๋วนะครับอ่ะโอเคนี่คือภาพนะครับก็ให้ดูนะครับว่าอันนี้คือแบบที่ไม่ดี ก็คือแรกๆเราเอ่อยังไม่ค่อยเข้าใจยังไม่ค่อยเข้าถึงลักษณะเป้าหมายที่ดีคือมันไม่ได้เป็นแบบมีความหมายกับเราเต็มที่เนาะเนี่ยภาพทำบุญเห็นภาพพระไหมครับทำบุญนะครับรถคือเรามีรถอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ที่พักอาศัยเราก็มีบ้านอยู่แล้วไอเนี้ยมันเลยไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่แต่พอรูปนี้นะครับข้างบนนี้จะเห็นนะครับเป็นรูปคุณยาย พอเป็นรูปนี้เข้าไปปึ้งเนี่ย มีความหมายเลย คือตื่นมาปุ๊บยังไงเห็นทุกวันนะครับท้อไหมบางวันท้อแต่พอเห็นรูปคุณยายปุ๊บท้อไม่ได้ทำต่อทำต่อนะครับก็ มาถึงวันนี้ได้นะครับก็อาศัยแรงขับเคลื่อนจากเป้าหมายนะครับปรบมือให้คุณยายผมหน่อยได้ไหมครับผม นี่อันหนึ่งนะครับ โอเคแหละผมติดภาพคาสมาสวีเดนยังไม่ได้ไปนะครับแต่มีอันนึงนะครับมีการแข่งขันท่องเที่ยวประเทศอังกฤษ ไปเที่ยวประเทศอังกฤษเนาะสุดท้ายทริปเนี้ยนะครับอันนี้ยุโรปเนาะอังกฤษยุโรปไหมครับ
ยุโรป
สุดท้ายผมสามารถพิชิตทริปนี้ได้มีเสียงปรบมือหน่อยไหมครับ อันนี้คือทริปแรกสมัยนั้นนะครับก็คือคุณหมิงลี่เจียงสามารถพาคุณพ่อคุณแม่ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะครับไปประเทศจีนนะครับทีนี้มันมีความสำคัญยังไงนะครับความสำคัญคือว่าโชคดีมากที่เมืองลี่เจียงมีหิมะพอดี แล้วก็โชคดีมากที่เป็นวันเกิดผมพอดีไปฉลองวันเกิดที่ประเทศจีนกับคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ดีไหมครับ แค่นึกถึงบรรยากาศตอนนั้นนะคือมันเป็นทริปแรกของครอบครัวนะครับหลังจากนั้นก็งานเข้าเลยนะครับเพราะว่า ทุกวันนี้เนี่ยนะครับคุณพ่อคุณแม่เจอหน้าทีไรก็จะถามคำแรกเลยว่าซีอาร์เป็นไงลูก <laughs> มันก็คือเป็นแรงบันดาลใจเราในการขับเคลื่อนเนาะอ่ะโอเคยุโรปเนี่ยมันก็มีเป้าหมายอยู่นะครับก็เลยทำภาพภาพนี้มันจะอยู่ใน wallpaper ในโน้ตบุ๊กเรานะครับในเดสก์ท็อปเราก็คือดูบ่อยๆนะครับปรากฏว่าก็ทริปท่องเที่ยวประเทศอังกฤษนะครับเขาเปลี่ยนให้เป็นเยอรมันออสเตรียเช็ก นี่คือที่เยอรมันนะครับไม่ใช่แดนเนรมิตนะครับนี่นอยชไวสไตล์นะครับอ่าไปสัมผัสที่ถึงแดนยุโรปนะครับอันนี้ก็ ดูเสื้อผ้าคงไม่ใช่จตุจักรนะครับใส่กันหนาขนาดนี้นะครับอันนี้คือที่สหรัฐเช็กนะครับแล้วก็ช่วงอันนี้อันนี้คือเมืองเมืองหนึ่งสวยมากนะครับก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยคุณนกจะเอารูปรูปหนึ่งไหมคือตอนนั้นเป็นทริปอังกฤษมันแปลกมากนะครับ แต่ว่าคุณนกเนี่ยบอกว่าพี่เจเจอย่างเงี้ยโอเคไหมพาพ่อแม่ไปเที่ยวตอนนั้นเราคิดว่าไปเที่ยวกันส่วนตัวไม่ได้ไปทริปกับบริษัทนะครับแต่ว่าพอเปลี่ยนเป็นเยอรมันออสเตรียเช็กอันนี้เขาเรียกเมืองฮอสเตดนะครับทะเลสาบที่สวยที่สุดบนโลกใบนี้นะครับ ดูภาพนี้ปรากฏว่าทริปอังกฤษเปลี่ยนเป็นเยอรมันออสเตรียเช็กแล้วบริษัทก็พาไปฮอสตัดนะครับ ดีไหมครับแบบนี้ดีมากมีเสียงปรบมือให้บริษัทหน่อยได้ไหมครับ เล่าต่อเล่าต่อเมื่อกี้จำได้ไหมครับทริปอังกฤษที่แปะไว้ ทริปอังกฤษเนาะพอเสร็จจากที่พิชิตเพิร์ธที่พาคุณแม่คุณแม่ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับมีอยู่วันหนึ่งคุณนกเดินมานะครับมาชวน เคเจเราได้เวลาไปพอร์ตสไลด์หรือยังนะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับแต่พอมานั่งทำ เนี่ยสไลด์เป้าหมายเนี่ยนะครับเทคนิคการตั้งเป้าหมายนะครับไล่กลับไปดูนะครับเฮ้ยครั้งหนึ่งอ่ะเราเคยแปะภาพว่าอยากไปเที่ยวอังกฤษ ตอนนี้ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วนะครับยี่สิบมิถุนาถึงยี่สิบหกมิถุนายนนะครับผม พอร์ตสไลด์ประเทศอังกฤษ คือบางทีบางครั้งเนี่ยเป้าหมายมันผ่านไปแล้วแต่ว่ามันยังอยู่ในความทรงจำเราอยู่นะว่าเราอยากไปนะครับอ่าเล่าของจริงกันเลยนะครับตำแหน่ง unit อยากมีรายได้หลักแสนตอนนั้นตำแหน่งกรุ๊ปเขาจะการันตีรายได้หลักแสนให้นะครับในช่วงหลังนี่อาศัยพี่ติ๊กบ่อยนะครับก็คือตอนนั้นพี่ติ๊กธนวัฒน์เนี่ยตำแหน่งกรุ๊ปประกันรายได้หลักแสนหนังสือสมัยก่อนเป็นหนังสือ You Success เนาะปัจจุบันก็คือ Go Together Go Global เนาะก็เป็นภาพพี่ติ๊กผมตำแหน่ง unit เนาะเอาภาพตัวเองแปะทับรูปพี่ติ๊กนะครับในตำแหน่งกรุ๊ปนะครับแต่ความฝันนั้นแปะนะครับก็แปะกรุ๊ปนะครับแต่ได้เป็น area ครับผมดีไหมครับ ไอ้นี่ก็แปลกนะครับตั้งแต่สมัยแรกๆแล้วเมื่อกี้จะเห็นเนาะภาพคุณยายอยู่ข้างบนทางนี้จะเป็นภาพความฝันผมติดภาพนี้ไว้ตั้งแต่ตอนทำธุรกิจใหม่ๆคุณดูดิโมเดลนี้มันตากลมมันนานหรือยังครับ คือผมติดมาตั้งแต่ หกเจ็ด ปีที่แล้วแล้วสมัยนั้นยังขับปิกอัพอยู่นะครับแล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าทุกวันนี้นะครับแต่ติดไว้เพราะว่าเขาบอกคนเรามันต้องมีเป้าหมายนะครับก็เวลาไปไหนมาไหนก็จะดูรูปนะครับอันนี้ก็ไปงานนี้ในวัดนะครับเป็นงานศพเนาะเราไปเห็นคันนี้ป้ายแดงเลยก็ถ่ายรูปไว้อันนี้ก็รุ่นเก่านะครับนี่ก็รุ่นเก่าดูจากไฟได้นะครับอันนี้ตอนเอ่อไปดูเขาเรียกตลาด grey market นะครับรถนำเข้านะครับก็ไปเห็นคันนี้สวยดีนะครับเป็นคูเป้นะครับก็ถ่ายไว้อันนี้เป็นภายในรถของคุณนกนะครับคุณนกของเราเนี่ยนะครับก็เราก็ถ่ายภายในรูปเอาไว้นะเคยมีโอกาสขับรถคุณนกนะครับเอ่อทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับก็ทำเหมือนเดิมติดภาพความฝันไว้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ติดติดเยอะไหมครับนี่ แล้วเราติดทุกๆด้านเนาะจะเห็นรูปคุณพ่อจะเห็นรูป ตำแหน่งเนาะจะเห็นรูปองค์กรนะครับองค์กรเราเนาะจะเห็นรูปเงินเกี่ยวกับเงินนะครับจำได้ไหมครับที่ผมพูดไว้ตอนแรกความสัมพันธ์หกด้านนะครับ อันนี้ไลฟ์สไตล์ผมเนาะฟุตบอลเนาะอันนี้ก็คือพาหนะนะครับเพราะฉะนั้นคันคันนี้ขยายให้ดูนะครับผมติดไว้นะครับว่า จะซื้อเป็นของขวัญนะครับ gift นะครับของขวัญในวันเกิดผมในปี สองพันสิบสี่ นะครับก็ E-Class นะครับปรากฏว่าสี่เดือนจากนั้นมานะครับก็สองมีนาคมสองพันสิบห้านะครับถอย E-Class คันนี้ออกมาคันหนึ่งครับผม ก็กลับไปอีกทีนะครับท่านดูดีๆนะครับคันนี้ที่อยู่ในภาพกับคันนี้คันเดียวกันเป๊ะเลยครับผม อย่างนี้คือความชัดเจนเพราะเนี่ยวันนี้มาบอกเทคนิคคือว่านอกจากลักษณะเป้าหมายที่ดีแล้วนะครับบันทึกแล้วเนี่ยถ้าจะเอาให้ชัดเจนเลยอันนี้เห็นผลมากคือการทำภาพท่านก็จะเห็น upline หลายๆคนเนี่ยมาแบ่งปันเรื่องนี้กันนะครับก็วันนี้เนี่ยผมแบ่งปันประมาณนี้เนาะจบท้ายด้วยแบบนี้นะครับธุรกิจเราใหญ่หรือใหญ่มาก
ใหญ่มาก
เพราะเนี่ยอย่าจำกัดตัวเองนะครับอยากให้ดูภาพตรงนี้เนี่ยร้อยเรียงยาวไปเลยนะครับในทุกๆด้านนะครับวันนี้เนี่ยรถหรือบ้านเนี่ยนะครับถ้าบ้านไหนๆจะทำธุรกิจนี้เหนื่อยประมาณนี้แล้วเนี่ยนะครับเอาบ้านเป็นคฤหาสน์เลยดีไหมครับ
ดี
หลังนี้ก็สักประมาณ ไอ คิว สิบสอง ประมาณร้อยล้านครับผมบ้าน ดีไหมครับดีนะครับท่านว่าปัจจุบันธุรกิจเราเนี่ยคนที่ประสบความสำเร็จมีสามสิบล้านมีตัวเป็นๆให้เห็นยังครับ
มี
แล้วหลายรหัสหรือยังครับ
หลาย
และล่าสุดผมให้ฟังคุณหยกนะครับเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับเขาก็พูดถึงว่าเขาจะซื้อบ้านสามสิบล้านอีกแล้วอีกคนหนึ่งแล้วนะครับเพราะเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมครับธุรกิจเรา
เป็นไปได้
เป็นไปได้นะครับอ่ารถนี่ผมว่าเดี๋ยวไม่เกินสามปีเนี้ยนะครับมันเป็นเรื่องจริงนะอย่างที่ปุ๋ยแชร์เมื่อกี้นะครับพอขับ Accord ปุ๊บเนี่ยเริ่มรู้สึกไหมครับว่ามัน เล็กไปสำหรับเราแล้วเริ่มรู้สึกไหมครับ ผมขับเบนซ์มาปีนึงเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยใจไม่ค่อยอยู่กับเบนซ์แล้วนะครับตอนนี้คิดอยู่สองเรื่องไม่พอร์ชก็เฟอร์รารี่เนี่ยแหละวะ
นี่
จริงอันนี้จริง ต่อไปนะครับมันจะเป็น step ของมันนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นเบนซ์นี่จะเห็นเริ่มเยอะหรือยังครับ
เยอะ
เบนซ์นี่ต่อไปจะกลายเป็นพวกนี้แล้วนะครับเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มเห็น upline ระดับสูงเรานะครับเริ่มออกรถพวกนี้ออกมานะครับเลือกได้เลยนะครับมอเตอร์โชว์มอเตอร์โชว์หรือว่าวันที่มีการโชว์ซุปเปอร์คาร์เลยคุณลองไปดูกันเลยนะครับสวยไหมครับรถพวกนี้
สวย
สวยเป็นไปได้มากๆด้วยนะครับสำหรับธุรกิจเราที่ go inter นะครับท่องเที่ยวนี่โอ้โหไม่นับอ่ะเยอะแยะคุณอาจจะได้เที่ยวกับบริษัทนะครับหรือบางครั้งอย่างที่ผมกำลังประสบอยู่กำลังจะเกิดในเดือนเมษายนแล้วก็เดือนมิถุนายนนี้เนาะออสเตรเลียแล้วก็ประเทศอังกฤษนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่หลายๆคนชอบนะครับให้ได้เที่ยวแบบนี้ดีไหมครับ
ดี
ดีเนาะก็มันเป็นแบบนี้เนาะมันไม่ได้หมายถึงว่า คือธุรกิจเราเนี่ยไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วไปเที่ยวนะครับประเด็นมันคือว่า คุณเที่ยวเมื่อไหร่ก็ได้ คืออย่างที่ผมจองกันเนี่ยผมจองคือจองตั๋วล่วงหน้าคุณก็รู้เนาะมันดีเพราะว่ามันประหยัดนะครับจองตั๋วล่วงหน้าได้แต่หลายๆคนเนี่ยหรือคนที่กำลังจะไปออสเตรเลียกับผมเนี่ยถึงวันนี้เองเนี่ยยังไม่จองตั๋วเพราะว่ายังไม่รู้ว่าช่วงนั้นอาจจะได้ไปหรือเปล่าแต่ธุรกิจเราคือมันจองได้เลย คุณนกบอกยี่สิบถึงยี่สิบหกโอเคไหมอ่ะโอเคโอเคไปเลย มิถุนายนจองกันตั้งแต่กุมภาพันธ์ดีหรือดีมากครับแบบนี้ดีมากอารมณ์มันจะเป็นแบบนี้นะครับนั่งๆอยู่กันแบบนี้นะครับ อยู่ดีๆ คนใกล้ตัวคุณแฟนคุณนะครับบอกว่าที่รัก พรุ่งนี้อยากไปฝรั่งเศส สมมติคือตัวคุณตัดเรื่องวีซ่าไปนะวีซ่าว่ามีวีซ่าถือสิบปีแล้วกันนะครับพรุ่งนี้อยากไปฝรั่งเศส ไปพรุ่งนี้ได้เลยแบบนี้ดีไหมครับ
ดี
ดีเนาะเนี่ยคือความอิสระของธุรกิจเรามันคือตรงนี้จริงๆเลยนะครับอ่ะอันนี้คือแหมถ้าได้ไปอย่างนี้ก็คงฟินเนาะอ่านะครับแบบนี้เนาะแบบนี้เนาะอ่านะครับหรือลูกเราคิดถึงลูกนะครับผมเนี่ยตอนเด็กเคยมีโอกาสสัมผัสแค่พัทยากับบางแสนชะอำนะครับแหมถ้าเรามีลูกแล้วแบบอย่างนี้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าภูกงภูเก็ตนะครับฮาวายนะครับเนี่ย พาไปเที่ยวฮาวายเลยดีไหมครับเด็กตั้งแต่ลูกเรามีโอกาสไปสัมผัสแบบนี้นะครับการศึกษาของเขานะครับ นู่นออกฟอร์ดนู่นเยลนะครับ University นู่นต่างประเทศนะครับ อ่านะครับหรือแม้เอาเรื่องที่เราแบบว่าคงจะชอบผมเชื่อว่าชอบทุกคนนะครับช้อปปิ้งชอบกันไหมครับ
ชอบ
ชอบเนาะแล้วว่าเป็นช็อปเนี่ยซื้อให้ตัวเองเนี่ยมันคงไม่มันเท่ากับซื้อของฝาก แบบวันนั้นไปฟังพี่อภิวัตแชร์นะครับไปเที่ยวอเมริกาไอ้วันนั้นทริปนั้นเราก็ไปด้วยกันกับเขานะเพิ่งรู้นะครับว่าพี่วัดช้อปปิ้งไปสองแสน แกเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับผมก็เข้าใจความเป็น national ของแกนะครับแกบอกว่าผมจดไว้นะครับเมื่อคุณถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับเงินมันจะเยอะ อยากใช้เงิน แต่ไม่รู้จะซื้ออะไร
อืม
โอ้มันอีก step หนึ่งแล้วนะครับทุกวันนี้คือหาเงินเพื่อมีไว้ใช้สำเร็จแล้วในธุรกิจนี้เงินมันจะเยอะจนกระทั่งว่าอยากใช้ไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะมันซื้อมาเยอะแล้วอะ ดีไหมครับปรบมือให้ Read River Network หน่อยได้ไหมครับ อ่าโอเคเพราะในอนาคตนะครับอิสระจะเป็นของทุกท่านนะครับเมื่อก่อนผมเคยฝันเรื่องของการที่ว่าทำงานเดือนละหนึ่งนาทีคืออะไรนะครับวันปิดยอดก็คือ ไซเบอร์ฟิตเปิดขึ้นมานะครับอ่าขาดร้อยคะแนน ปิ้งนะครับนั่งอยู่ฝรั่งเศสนะครับปิ้งเข้าไปนะครับร้อยคะแนนนะครับซื้อมามากี่หนึ่งลังนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแบบนั้นแล้วนะครับผูก auto ship กับบริษัทไว้นะครับต่อไปไม่ต้องเช็คคะแนนองค์กรนะครับอิสระอย่างแท้จริงไหมครับแบบนี้อิสระอย่างแท้จริงเพราะเนี่ยอยากให้ทุกท่านนะครับกล้าฝัน เหลืออีกแค่เรื่องเดียวแล้วนะครับ ความฝันกับความจริงนะครับนี่ สามเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้ที่ประสบความสำเร็จคือมีเป้าหมายเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเนาะแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดก็คือว่านอกจากมีเป้าหมายแล้ว ยังเขียน รายละเอียดของการทำเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จด้วย อย่างของเราก็คือ call action นั่นแหละก็คือลงมือทำด้วยแล้วเอาชนะใจตัวเองลงมือทำให้มันได้ทุกวันนะครับเพราะเนี่ยถ้าวันนี้ฝากคงฝากเรื่องแบบนี้นะครับอยากให้ท่านเนี่ยมีโอกาสกลับไปเขียนนะครับว่าตั้งแต่ตื่นจนเข้านอนนะครับเอา call action มาดูนะครับว่าในแต่ละช่วงเวลาของคุณคุณจะทำอะไรบ้างนะครับก็คือเขียนตั้งแต่ตื่นนอนนะครับจนเข้านอนไม่มีประโยชน์นะครับเป้าหมาย เป็นเรื่องที่ทำให้คุณมีแรงบันดาลใจทำให้คุณเกิดความพยายามอยากลงมือทำแต่ถ้าคุณอยากลงมือทำแต่ไม่ลงมือทำเกิดอะไรขึ้นไหมครับ
ไม่
ถ้าไม่ลงมือทำก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะเรื่องสำคัญจริงๆคือเรื่องนี้แต่เป้าหมายอ่ะมันจะทำให้คุณลุกขึ้นมาทำทั้งสองอย่างมันต้องไปด้วยกันนะครับเพราะฝากอันนี้กลับไปเขียนกันดูนะครับสุดท้ายเลยคุณจะทำหรือไม่ทำมันเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อความเชื่อสร้างได้อย่างเดียวคือหลักฐานการหาหลักฐานคุณต้องเข้าไปร่วมงานนะครับอย่างเช่น Global ที่จะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี้ งานเกรดที่จะเกิดขึ้นวันที่เก้าเมษายนยี่สิบสี่เมษายนงานเกรด ที่ขอนแก่นพี่หมูวิสูตรหรือเสาร์หน้าที่คุณติ๊กปารณีจะมาที่นี่พวกนี้บรรยากาศพวกนี้ฟังก์ชันต่างๆพวกนี้จะทำให้เกิดเรื่องของความเชื่อขึ้นมาต้องหาหลักฐานความเชื่อจะทำให้คุณกล้าฝันพอกล้าฝันปุ๊บคุณรู้นี่วิธีการต้องทำอะไรบ้างนะครับเรามีอยู่แล้วระบบ Winnership สาม สี่ ห้าสุดท้ายประสบความสำเร็จทุกคนไหมครับ
แต่สม
ประสบความสำเร็จทุกคนเลยนะครับก็ฝากหลักการสุดท้ายซึ่งผมใช้แล้วได้ผลมากๆนะครับวันนี้คุณมีเป้าหมายอะไรนะครับ หาเวลาอยู่กับตัวเองวันละสักหนึ่งนาทีสามนาทีหรือระหว่างขับรถก็ได้หรือก่อนนอนก็ได้หรือตอนตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้เปิดเพลงฟัง เพลงขอให้เป็นเพลงอย่างผมนะปัจจุบันฟังเพลงบทสวดเจ้าแม่กวนอิม นับถือเจ้าแม่กวนอิมเนาะบางคนอาจจะฟังบทสวดชินบัญชร ฟังบทสวดพาหุมหากาบางคนอาจจะฟังเพลงคลาสสิก อาจจะฟังเพลงที่ เอ็ม ซี ที่ซาวเปิดเมื่อกี้ผู้ชนะ นะครับชัยชนะของป๊อตอย่างเงี้ยเพลงที่มันมีความหมายดีๆเปิดแล้วมันให้มันแบบสร้างแรงบันดาลใจเปิดแล้วเราลองนึกภาพว่าวันที่เราสำเร็จเนาะจะมีใครมาแสดงความยินดีกับเราชีวิตเราคนรอบข้างเราคนที่เรารักชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงมันจะดีขึ้นยังไงนะครับถ้าคุณฟังนะครับคุณจะเริ่มปลูกฝังอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับแล้วคุณจะมีพลังในการทำงานสำคัญที่สุดธุรกิจนี้คือพลังในการทำงานเขาเรียกว่า energy นะครับเพราะฉะนั้นตัว energy จะเป็นตัวทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะวิ่งสามารถที่จะทำธุรกิจนี้จนกระทั่งประสบความสำเร็จนะครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จมีรายได้เจ็ดหลักแปดหลักทุกคนเลยครับสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆให้กับคุณ เค เจ ครั้งหนึ่งได้ไหมครับ สุดยอดเนื้อหานะครับและสุดยอดเทคนิควิธีการจากคนที่ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายจริงๆนะครับผมอยากให้ทุกท่านที่นั่งเรียนอยู่ในที่นี้รวมไปถึงที่นั่งฟังซีดีอยู่นะครับอยากให้นำเทคนิคดีๆนะครับของ วิทยากรวันนี้นำไปปรับใช้นะครับแล้วให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จกับธุรกิจ Unilever Network นะครับ ช่วงท้ายนะผมอยากให้ทุกท่านนะครับนำเทคนิคดีๆนะครับนำไปปรับใช้และประสบความสำเร็จกับธุรกิจ Unilever Network ครับผม
ถ้าคุณรู้สึกชอบ ใช่ โดนใจ training ดีๆ และข้อมูลใหม่ๆจาก WinnerShip รีบกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกันนะคะ ให้คอนเทนต์ดีๆจาก WinnerShip ถึงมือพวกเราทันทีทันเวลาค่ะ